ขนาดฝนฟ้าคะนองกรมอุตุบอกว่าฝนฟ้าก็ไม่สามารถจะหยุดผู้หญิงคนนี้ได้
ใครคะ
ผู้หญิงคนนี้แซ่บมากจนทุกคนถามว่าอุ้ยเนี่ยทำไมถึงแบบว่าสวยขนาดนี้มี
จริงเหรอ
แม่
วิธีการดูแลตัวเองยังไง เนี่ยไม
เหนื่อยเห่นื่อย
ลงทะเลก็ได้
น้ำเย็นแม่คนเยอะ
เออ ไม่ลงทะเลก็ได้
ทะเลเดือด
ไม่แต่ว่าที่นี่สวยจริงๆนะ
ที่ไหน
ที่พรีมาโฮเทลพัทยา
อ๋อเขามี tag location อยู่
แม่เพราะว่าอะไรวะแม่เห็นสระปะไม่ได้มีเท่านี้
สระไหลเข้าไปในอาคาร
แม่สระไหลเข้าไปคือลูกอะบอกว่า เป็นสระที่แบบนักกีฬาว่ายได้แม่เพราะว่า เหนื่อยแต่สนุก
สระใหญ่โตเนาะ
อ๋อ
แม่เขาสระเขาวนรอบตึกอะ
เออ
ไม่สระไม่เท่าไหร่หรอก ชุดว่ายน้ำ
จ้ะ จ้ะ
เอ้ย
ชุดว่ายน้ำคือไม่เคยซ้ำเลยไปทุกอาทิตย์เลย
หรอไม่ซ้ำแม่หนูมี
แพท ขอหนูยืมหน่อย
แม่ไปเลือกเอาเลยเนี่ยเขาก็จะมีมุมหลาย
โอ้ย แม่
สมมุติว่าอันนี้ใช่ไหมแม่ก็อย่าเพิ่งกินข้าวนะ
อุ้ย
อ๋อ
แม่อย่าเพิ่งกินข้าวเช้าอ่ะ
จริงปะเนี่ย
แล้วแม่รีบถ่ายอันนี้ให้เสร็จภายใน 11:30
จริงเหรอ
เออ
เพราะว่าไม่งั้นน่ะหนูเป็นคนไม่อดข้าวไงแต่หนูว่าจะไม่กินข้าวเช้าหนูจะกินแค่น้ำเสร็จในช่วงก่อนถ่ายเนี่ยแม่ก็ออกกำลังกายสัก5
อืม
นาทีถึง 10 นาที
สักนิดนึง
ไหนท่าอะไรออกกำลังกาย
ท้องล่างแพทย์จะมีปัญหาท้องล่างเยอะที่สุด
ท้องล่าง
แพทย์จะเล่นท้องล่างเยอะ
เล่นยังไงเล่นยังไง
ก็คือท้องล่างอะค่ะก็คือ ยกเกร็งหน้าท้องใช่ไหมคะแล้วก็ยกขาขึ้นมา
นอนอยู่เหรอ
นอนแม่เนอะเล่นท้องล่าง
นอนแล้วก็ยก
เอาไหมเอาไหม
ป้าบู
แต่ถ้าแม่
เหมือนรู้ดีนะเหมือนเล่นทำนะ
แต่ถ้าแม่ sit up
อ๋อ แม่บอก
ถ้าแม่ sit up อะค่ะ
จะได้ท้องบน
แม่จะได้บนซึ่งแพทไม่ต้องการบนแล้วมันจะเป็นแผกพอเป็นแผกอะเราจะดูแข็งแรงเกินไปเราอยากได้แค่ eleven line
อ๋อ
เพราะนั้นอะการที่เราจะได้ eleven line เราแค่เกร็งลำตัว
อืม
ก็คือเกร็งลำตัวช่วงกลาง
จ้ะ
เสร็จถ้าแม่อยากได้ให้มันสับลงไปใช่ไหมคะอันนี้ยากสุดคือแม่ก็ต้องเล่นเอวข้าง
แล้วถ้าเรามีหนอกตรงเนี้ย
ไป แม่
เยอะมาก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 เหมือนขาเด็กเลยอะ
ต้องงดหวาน
งด low carb หน่อย low carb
ช่วงนี้ ก่อนแค่ low carb งดแป้ง
การยืน
เมื่อกี้
เกร็งหน้าท้องฉ่ำ
มีหัก เอวนะเอว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเมื่อเราอะ แพทเป็นคนตรงหมายถึงแพท
ร่างตรง
ร่างตรง
พูดตรงด้วย
โอ้ยตายแล้วเพราะฉะนั้นอะการยก
ร่างก็ตรง
สะโพกมานิดนึง
ขึ้นมานิดนึงมันก็จะทำให้
สะโพกบนนิดนึง
สร้าง curve
มันจะ สร้าง curve อ่ะดูเดี๋ยวคือสร้าง curve หนึ่ง
จะไปยากอะไร
อ่ะเดี๋ยวให้อาทำให้ดูสร้าง curve อ่ะต้องรัดเอวกระโปรงรัด อันนี้เหมือนหนูทำหนูใส่เฝือกตรงสะโพกนะคะ
ยกนิดเดียว
ยกนิดเดียว
กระดกกระดก
ใช่อย่าให้เขารู้ว่าเรา
ได้
แต่เวลาถ่ายเนื่องจากพอเราใส่บิกินี่อ่ะ เราอยากแพทจะเป็นคนไม่ค่อยหน้าไม่ fierce อยู่แล้วเป็นคนตลก
เออแล้วทำไง
เพราะว่าไอ้คนถ่ายอ่ะเป็นคนตลก
<laughs> มันอยู่ที่ตากล้องเนาะ
แม่
มันอยู่ที่ตากล้อง
ไอ้คนถ่ายเป็นคนตลก
อ๋อก็เลยจะออกมาเป็นหน้าแบบนี้
แล้วแบบนี้ คนถ่ายเขาเป็นคนตลก
ต้องตัดหัวไปต้องตัดหัวไปออก นั่นไงครับพี่เลสมาแล้วมารับคุณแม่แล้ว
ถูกนี่เขาจะมานี่ลูกทุกคนเป็นกำลังใจเพราะวันนี้แม่จะไปหมุน
ทำไมเหรอ
วันนี้แม่จะไปหมุนใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
หมุนตลาดกะวันนี้ ใช่ใช่ใช่โอเคเลยโอ้ภูมิใจในตัวแม่
ภูมิใจในตัวแม่เนาะ ว่าวันหนึ่งแม่ก็ไปถึงจุดนี้
วันหนึ่ง จุดนี้ก็มาถึงเราสองคนโอ้ยแม่
หลังจากที่แม่เนี่ย
โอเค